จูน กษมา ภรรยาสาว "เปิ้ล นาคร เบรกลูกคนโตส่งเรียนอังกฤษเคลียร์ดราม่าปั้น "ลูกออก้า" คว้าแชมป์โลกใช้เงินตัวเองล้วนๆ อีกหนึ่งคุณแม่สายสตรองที่ต้องเลี้ยงลูกถึง 4 อ สำหรับคุณแม่ขาเมาท์ "จูน กษมา" ภรรยาสายฮาของ "เปิ้ล นาคร" ทั้งถึกและทนเลี้ยงลูกประสบความสำเร็จ คว้าแชมป์เจ็ตสกีระดับโลกมาแล้ว งานนี้ควงลูก น้องออกัส และออก้า มาตั้งโต๊ะเมาท์ผ่าน รายการโต๊ะหนูแหม่ม กับพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่ม สุริวิภา ถึงบทบาทการเป็นมนุษย์และอัปเดตเรื่องการปั้นลูกเป็นแชมป์โลกต้องใช้รายได้หลักจากไหน ล่าสุดเห็นว่าลูกน้องออกัสสอบไปอังกฤษได้แต่ไม่ไป ออกัส คือพ่อกับแม่ยังไม่อยากให้ไป คือหนูตัดสินใจไปสอบเพราะว่าหนูอยากไปลองเรียนที่อังกฤษดู เพราะว่าหนูก็มีเพื่อนๆหลายคนที่สอบได้แล้วไปเรียนอยู่ที่นู้น หลายคนบอกว่าสนุกดีเหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หนูก็เลยอยากลองไปดูค่ะ แต่ถ้าหนูไปอยู่ที่นู้นก็คิดว่าน่าจะปรับตัวได้ แม่จูน แต่ก็ไม่ได้ไปแล้วจริงๆลึกๆเลยก็คือติดเพื่อนตามแพทเทิร์นติดเพื่อนคือ เพื่อนๆในกลุ่มเขาไปที่นี้อยากไปปุ๊บแต่ว่าไม่ได้วางแผน แต่จังหวะมันได้ก็เลยให้ออกัสยูไปจัดการเองนะ ไปสอบเองนะ ไปติวพิเศษเอง เขาก็ทำเองได้หมดด้วยตัวของเขาเอง จนสอบติดเราก็แบบว่าตายหาสอบติด เงินก็ยังไม่ได้เก็บเลยยังไม่ได้วางแผน ลูกคนหนึ่งต้องใช้เท่าไหร่ ในความเป็นจริง แล้วมันคือทั้งชีวิตเขาเลยแล้วเขาเพิ่งสอบติดปีที่แล้วซึ่งมันยังเด็กอยู่ยังเยีย 7อยู่เลย เสียดายโอกาสไหมสอบติดแต่ไม่ได้ไปเรียน ออกัส ถ้าถามว่าเสียดายไหมหนูก็ไม่ได้เสียดายนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าได้ลองไปสอบ เราก็รู้ว่าเราสอบได้เหมือนเราได้รู้เลเวลของเราอยู่พอประมาณ ได้รู้ตัวเอง แต่ว่าคิดว่าจะไม่ไปแล้ว เพราะว่าหนูอยากเรียนมหาลัยที่ไทย หนูไม่ได้อยากเรียนมหาลัยที่อังกฤษ แต่ว่าตอนแรกอยากเรียนพอมาคุยกับป้าอยู่ไทยไปตลอดชีวิตดีกว่า เลี้ยงลูกอย่างไรให้เป็นแชมป์โลก แม่จูน เราต้องถามเขาก่อนไม่ใช่ยัดยัดทุกอย่างให้เป็นตามพ่อ ถามความสมัครใจเขาก่อน ถ้าเขาชอบจริงๆก็ทำตามแผนตามตาราง พอเขาเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ เขาชอบมากมันก็จะเป็นไปตามปริยาย จนเขาก็หารายได้ซื้อของอุปกรณ์เป็นของตัวเองซื้อเจ็ตเอง รายได้มาจากไหนในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ออก้า ก็ซื้อเองครับ มาจากที่เราแข่งเจ็ตมันก็จะได้เงิน ได้รางวัลทุกสนามเราก็เก็บเข้าบัญชี เมื่อก่อนยืมเขาตอนนี้ใช้ของตัวเองลำใหม่มันก็จะแรงขึ้นเครื่องก็จะดีมันแรง ความฝันของเรามันคือที่หนึ่ง คาดหวังกับการเติบโตของทั้งสี่อยังไงบ้าง แม่จูน จริงๆไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะต้องมาสานต่อ จูนจะบอกว่าอยากทำอะไรทำเลยลูก แม่จะเป็นลมใต้ปีกให้สิ่งที่ทำให้แม่นะ คือเรียนหนังสือไปเลยตั้งใจเรียนไปเลย เก็บความรู้ให้เยอะๆแล้วถึงเวลาเมื่อไรหนูพร้อมหนูอยากทำอะไรทำเลย เดี๋ยวแม่ support อยู่ข้างหลังให้ ชีวิตเขาเราไปกำหนดชีวิตเขาไม่ได้